การพักบิลแล้วก็การเรียกรายการบิลที่เราพักไว้นะครับ จากตรงจุดนี้เราสามารถที่จะทำการพักบิลไว้ได้นะครับ จากตัวอย่างนะครับ สมมุติรายการนี้นะครับ เราต้องการที่จะพักบิลไว้ เราก็ไปเรียกรายการพักบิล นะครับ ก็จะโปรแกรมก็จะ ดึงรายการมาให้ใหม่นะครับ เราก็ไปเลือกโต๊ะ นะครับ เราก็เลือกรายการอาหารต่อไป นะครับ กรณีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการเรียกบิลกลับคืนมา เราก็ไปเรียกส่วนรายการของเรียกบิล นะครับ เราต้องการเรียกรายการโต๊ะ9กลับคืนมานะครับ หรือว่าต้องการเรียกรายการโต๊ะ5นะครับ แล้วก็สามารถพักบิลแล้วก็เรียกรายการที่เราเคยพักบิลไว้ได้ นะครับ ในกรณีนี้เราอาจจะสามารถที่จะเลือกที่โต๊ะได้เลยก็ได้นะครับ ในเมื่อเราต้องการเลือกโต๊ะนี้นะครับ รายการที่เราเคยเลือกไว้โต๊ะนั้นนะครับ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าเราจะ เรียกโดยการเรียกบิลก็ได้เหมือนกันนะครับ